มากันอีกแล้วนะครับสำหรับข่าวของ James Gunn ใครที่เฝ้าคอยอยู่เนี่ยวันนี้มีอีกแล้วนะซึ่งผมก็กลายเป็นแฟนตัวยงของ James Gunn ไปแล้วนะเพราะว่าทำข่าวแกบ่อยมากเลยนะครับแต่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่า James Gunn เนี่ยเวลามีใครถามอะไรแกก็มักจะตอบแล้วก็เป็นประโยชน์นะครับผมก็เอามาเสนอให้ทุกคนเนี่ยได้รับชมรับฟังกันเช่นเดียวกับวันนี้นะครับเอาอีกแล้วฮะ Warner Brothers ไม่พอใจตัวอย่างแรกของ Superman 2025 ที่ James Gunn เนี่ยตัดต่อมาให้เขาก็เลยสั่งให้ James Gunn เนี่ยไปตัดต่อมาใหม่ให้มันดีกว่านี้เนื้อหาข่าวเนี่ยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้ผมมาสรุปให้ฟังนะครับ จากข่าวตัวอย่าง SUPERMAN 2025 เนี่ยว่าจะปล่อยในเดือนธันวาคมทุกคนต่างเฝ้าคอยใช่ไหมผมก็เฝ้าคอยอย่างใจจดใจจ่อเลยนะครับว่ามันจะดีหรือว่ามันจะแย่แต่ไม่นานมานี้นะครับก็ได้มีข่าวว่าตัวอย่างที่ James Gunn เนี่ยตัดต่อออกมาให้กับ Warner ได้รับชมเนี่ยมันยังไม่ดีพอนะครับ Warner ก็เลยสั่งให้ไปตัดต่อมาใหม่ให้มันดีกว่านี้สำหรับข่าวนี้นะครับ James Gunn แกก็ได้ออกมาตอบแล้วนะครับว่ามันเป็นเรื่องจริงเขาถูกกดดันอย่างหนักจากทางค่ายต่อทีมการตลาดนะครับเพื่อให้แน่ใจว่าตัวอย่างที่จะปล่อยออกมาเนี่ยจะได้รับกระแสตอบรับที่ดีจากผู้ชมนะ ที่มาที่ไปของข่าวเนี่ยมันมาจากการโพสต์เนื้อหาข่าวของ Twitter แดนมาคัสนะครับที่บอกเล่าเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในตัวอย่าง SUPERMAN 2025 เนี่ยว่าทำไมเฮ้ยที่ยังไม่ปล่อยออกมาเนี่ยมันมีเหตุผลอะไรหรือเปล่าจากข่าววงในที่เขาได้ยินมานะครับเขาพูดประมาณว่า ผมดีใจมากฮะที่จะได้รับชมตัวอย่าง SUPERMAN 2025 แต่จากที่ผมได้ยินมามันมีแรงกดดันมหาศาลภายใน Warner Brothers ที่ต้องการให้หนังมีกระแสตอบรับที่ดีแต่ดูเหมือนว่าภายในสตูดิโอจะขอให้ตัดต่อตัวอย่างหนังหลายๆเวอร์ชั่นเพื่อคัดเลือกเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดออกมาและเขานะครับก็ยังโพสต์ต่ออีกว่าขอชี้แจงเนื่องจากตัวอย่างต้องตัดต่อหลายครั้งดูเหมือนว่า James Gunn จะนำเสนอเวอร์ชั่นที่สมบูรณ์ออกมาแล้วให้กับ Warner ได้รับชมเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนแต่ทาง Warner ตอบสั้นๆว่าเขาต้องการให้มันดีกว่านี้อีกนี่ก็จะเป็นเนื้อหาข่าววงในนะครับที่แดนมาคัสได้ยินมาแล้วก็เอามาให้ทุกคนเนี่ยได้รับทราบอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าผมชอบคอมเมนต์หนึ่งมากเลยนะเขาบอกว่าตอนนี้ DC Studio น่ะเป็นองค์กรอิสระ และก็เป็นบริษัทที่สามารถตัดต่อตัวอย่างเองได้โดยไม่ต้องพึ่ง Warner Brothers ให้เข้ามาแทรกแซงนี่คุณกำลังจะบอกว่าตอนนี้ Warner กำลังแทรกแซงการทำงานของ DC Studio อย่างนั้นหรอ แดนมาคัสก็ได้ตอบว่านะผมไม่คิดว่า Warner Brothers เนี่ยจะเข้ามาแทรกแซงแต่ในขณะนี้ทาง DC Studio เนี่ยแม้จะเป็นค่ายลูกของ Warner Brothers แล้วก็เป็นบริษัทของตัวเอง แต่พวกเขาก็ยังไม่มีสาขาการตลาด ซึ่งสาขาการตลาดเนี่ยก็ยังคงต้องพึ่ง Warner Brothers เป็นคนดูแลการตลาด ในภาพยนตร์ทุกเรื่องในเครือของ Warner Brothers ซึ่งก็หมายความว่า Warner Brothers เนี่ยจะต้องเป็นทีมการตลาด แล้วก็คอยดูเรื่องกระแสตอบรับเรื่องตัวอย่างนู่นนี่นั่นของหนังทุกเรื่องในค่ายนะครับ ไม่ใช่ว่าค่าย Warner อย่างเดียวนะ คือค่ายลูกอย่าง DC Studio เนี่ยเขาก็ต้องเป็นคนดูแลนะครับ ก็แน่ละมันเป็นบริษัทแม่นะครับ ก็ต้องมีการควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิดอะไรประมาณนี้ เพราะว่าหนังเรื่องนึงที่เขาเรียกว่าลงทุนไปเนี่ยก็ไม่ใช่ 20-30 บาทนะครับ เป็นร้อยร้อยล้านเลยนะครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็เป็นพันพันล้านน่ะ ก็ต้องมีการดูแลอะไรประมาณนี้ตามที่ผมเข้าใจนะ มาต่อที่โพสต์ของคุณแดนมาคัสนะครับ เขาก็ได้โพสต์ว่าเอ้ยที่ผมได้ยินมาเนี่ย แค่เพราะว่า Warner Brothers เนี่ยไม่พอใจกับตัวอย่างรอบแรก ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะแทรกแซงหนังนะ มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ที่จะหาเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะครับ เขาคิดว่าเอ้ยมันอาจจะยังไม่ดีพอหรือเปล่า ก็เลยขอให้ตัดต่อใหม่ อาจจะไม่ได้ใช้คำพูดแบบว่าเอ้ย James Gunn มึงไปตัดต่อใหม่มาให้กูเดี๋ยวนี้นะครับ อาจจะเป็นการประชุมว่าเฮ้ย James Gunn ผมว่าไอ้ตรงนี้มันขาดขาดเกินเกินไปนะคุณลองอย่างนี้ไหมอย่างนู้นไหมอะไรประมาณนี้มากกว่านะครับ ทีเนี้ยพอเรื่องเนี่ยมันเริ่มที่จะเดือดมากแล้วนะครับ ผู้คนก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นวอร์เนอร์แทรกแซงจริงหรือเปล่านะ แล้วก็กลายเป็นว่ามีคนไปถาม James Gunn นะครับว่าเอ้ยแคปภาพ ไอ้ที่เขาโพสต์อะที่แดนมาคัสโพสต์อะไรประมาณเนี้ยไปให้ James Gunn ดูว่าเอ้ยคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ James Gunn ก็ได้ตอบกลับจริงๆนะว่าผมไม่ได้ถูกกดดันจากทางค่ายแต่อย่างใด แต่เป็นผมเองนี่แหละต้องการเรียกร้องความคิดสร้างสรรค์ มันเป็นกระบวนการการทำงานที่เข้มงวดแบบเดียวกับที่ผมเคยใช้ในตัวอย่างหนังของ Guardian of the Galaxy ทุกภาคที่ปล่อยออกมา ผมกดดันฝ่ายการตลาดทุกทาง เพื่อให้เขาทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตัดต่อแล้วตัดต่ออีก จนกว่าจะได้สิ่งที่คู่ควรกับหนังเรื่องนี้ ตามที่ผมเข้าใจที่ James Gunn แกโพสต์ออกมานะว่าเอ้ย มันไม่ได้มีการแทรกแซงจาก Warner Brothers แต่อย่างใดนะครับ เขาให้อิสระต่อ James Gunn เนี่ยเต็มที่แบบที่เขาเคยลั่นวาจาไว้ ตอนที่เดวิดไซรัฟเข้ามาควบคุม Warner Brothers Discovery เขาก็บอกเองนะครับว่าเอ้ยเขาจะให้ James Gunn กับปีเตอร์ซันฟานเนี่ยเป็นคนควบคุมดูแลจักรวาล DC เอง เพื่อให้เป็นแนวทางของตัวเองนะครับ ซึ่งในตอนนี้ก็ยังเป็นความจริงอยู่นะ เพราะว่า James Gunn เองเนี่ยก็เป็นหัวเรือใหญ่กับปีเตอร์ซันฟานในการควบคุมตัวอย่างหนังเรื่องโน่นนี่นั่นนะครับ มันคือการทำงานของตัว James Gunn เองนะครับที่ต้องการให้ตัวอย่างหนังเนี่ยมันออกมาดีที่สุดสำหรับแฟนๆ เขาเองก็เป็นคนกดดันทีมการตลาดเอง เพื่อเอาสิ่งที่เอ้ยพวกคุณต้องการอะไร คุณอยากได้อะไร เขาถามทีมการตลาดว่าเฮ้ยคุณอยากได้ superman เหาะเหินเดินอากาศเยอะๆไหมคุณอยากให้ผมตัดตัวอย่างหนังเพื่อขายของเล่นไหม ผมคิดว่าอะไรทรงๆนี้มากกว่านะครับผมว่ามันก็สมเหตุสมผลนะ ในเรื่องที่ James Gunn เนี่ย ประกาศออกมา เพราะว่าการทำงานของสไตล์ James Gunn เนี่ยเขาก็ดูแลเรื่องนี้ด้วยตัวเองนะครับเพื่อให้หนัง SUPERMAN 2025 เนี่ยสมบูรณ์แบบก็มันคือรากฐานสำคัญนะต่อจักรวาลนี้แล้วก็เรื่องต่อๆไปเนี่ย ตัวอย่างจะเป็นยังไงก็ต้องรอชมนะได้ข่าวว่าจะมาช่วงคริสต์มาสนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงแต่ว่า หลายๆแหล่งข่าวเนี่ยทั้ง Comic Book ทั้ง Deadline ทั้ง Hollywood Reporter อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันนะว่าจะมาในเดือนนี้แต่ว่าน่าจะเป็นสิ้นเดือนอะไรทรงๆนี้มากกว่านะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็มาช่วงข่าวกันบ้างดีกว่านะครับข่าวก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่า ในตอนแรกอะตอนที่ปีเตอร์ซันวานเขาเข้ามาควบคุมดูแล Warner Brothers ใช่ไหมเขาก็บอกว่า DC Studio เนี่ย เขาจะทำให้ DC เนี่ยเป็นเหมือนกับ Marvel มีความเชื่อมโยงต่างๆนานาแบบว่า อะไรประมาณนั้นอย่างที่ Marvel ทำนะครับ แต่ละเรื่องเนี่ยก็จะอยู่ในจักรวาลเดียวกันใช่ไหม ซึ่งตอนนี้นะครับ DC ก็ เป็นแบบนั้นนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้เจริญรอยตาม Marvel นะเพราะว่าตอนนี้เขากำลังเจริญรอยตาม Star Wars ครับ ซึ่งคำถามก็คือตอนนี้ Star Wars เป็นยังไงครับ Star Wars ตอนนี้โวกครับเอ้ยไม่ใช่ ก็คือว่า ในจักรวาล Star Wars ในตอนนี้นะครับทุกอย่างอ่ะ มันก็อยู่ในจักรวาลเดียวกันแหละแต่ว่ามันเกิดคนละช่วงเวลา อย่างเช่น Acolyte ก็เป็นกี่ร้อยปีก่อน หนังไตรภาคแรกอะไรประมาณเนี้ยอย่าง Star Wars 1 2 3 ก็เป็นช่วงอดีตของ Darth Vader ใช่ไหมแล้วก็ 4 5 6 ก็เป็น ช่วงเวลาต่อมา ก็เป็นสมัยของ Luke Skywalker แล้ว 7 8 9 ก็เป็นสมัยของ Rey Who หรือว่า Rey Skywalker ก็จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลานะครับอย่าง Mandalorian ก็เกิดอีกช่วงเวลาหนึ่ง Andor ก็เกิดอีกช่วงเวลาหนึ่ง Obi-Wan ก็เกิดอีกช่วงเวลาหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายเรื่องต่างๆเนี่ยมันก็อยู่ในจักรวาลเดียวกันแต่ว่ามันเล่าแค่คนละช่วงเวลา นี่ก็จะเป็นแนวทางใหม่ของทาง DC ซึ่งผมก็คิดว่าเอ้ยน่าจะเป็นเรื่องจริงว่ะเพราะอย่างที่หนังที่รายชื่อที่ปล่อยออกมาคุณดูแต่ละเรื่องดิ Paradise Lost เนี่ย คือมันเป็นเรื่องของเกราะเทมิสคิราในกี่ร้อยปีที่แล้วไม่รู้เหมือนกันนะครับก็คือมันเล่าในช่วงเวลาในอดีตอะไรทรงๆเนี่ยผมก็คิดว่าเอ้ยที่เขาพูดมาก็อาจจะจริงนะ อะไรประมาณเนี้ย ก็ไม่ได้ว่าเป็นไทม์ไลน์ที่มันใกล้กันขนาดนั้นแบบปี2ปีนะครับห่างกันเป็นร้อยปีเลยแต่ว่ามันก็คงจะเป็นรากฐานใหม่ๆของจักรวาลนี้ทำให้เราเข้าใจอะไรต่างๆนานาซึ่งก็ยังนึกภาพไม่ออกนะว่า แต่ละเรื่องเนี่ยมันเกี่ยวกันยังไงวะ สังเกตไหมแบบว่าเขาจะทำ Paradise Lost เป็นเรื่องเกาะเทมิสกิราในอดีตทำไมมันมีความสำคัญอะไรขนาดนั้นในเมื่อเขาก็ทำ superman กรีนแลนเทิร์นซูเปอร์เกิร์ล อะไรต่างๆเนี่ยคือมันเหมือนเป็นเรื่องในยุคปัจจุบันแต่เขาอยู่ดีๆเขาก็อยากจะไปเล่า Paradise Lost ซึ่งเป็นอดีตแล้วก็ไปเล่า Creature Commandos ทีมอะไรไม่รู้ฮีโร่วายร้ายต่างๆนานา ผมก็ ยังไม่เข้าใจรูปร่างนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรแต่ว่าก็รอชมนะครับเผื่อวันนึงเนี่ยมันก็จะเป็นรากฐานสำคัญทำให้เราเข้าใจโครงสร้างของจักรวาลเนี้ยอย่างเต็มที่นะครับซึ่งก็ต้อง รอดูกันยาวๆอีก 5-6 ปีอ่ะกว่าที่เราจะเห็นทุกอย่างเป็นรูปเป็นร่างนะครับอย่างที่ใกล้ที่สุดก็คือ Creature Commandos ในเดือนนี้นะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับข่าวสั้นๆของ DC ว่ามีดราม่าอะไรกันบ้างนะครับซึ่ง บอกตามตรงว่าผมชอบดราม่าแบบนี้มากเลยนะ มันดูแบบว่า เขาเรียกว่า มีอะไรรสชาติมีรสชาติดีชีวิตมันมีรสชาติไม่ได้แค่นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องในจักรวาล DC อย่างเดียวนะครับ ไปนำเสนอเรื่องราวของชีวิตของผู้บริหารต่างๆหลายๆคนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ โอเคคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้แล้วกันนะครับสำหรับในวันนี้ผมคงต้องเอ่ยคำว่าสวัสดีครับ